สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็กำลังจะปอก เอ่อผ่านะครับผ่าแตงไทยนะครับ ซึ่งซื้อมาจากเมื่อวาน อยู่ข้างๆเซเว่นนะครับ ตอนนี้กลิ่นมันหอมมากเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะลองมากินกันนะครับ ว่ารสชาติจะหวานไหมครับผม เอาครับเราก็จะมาผ่านะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับกลิ่นหอมนะทุกคน อืม ผมชอบดมนะครับ มันกลิ่นกลิ่นมันหอมดีนะ โอเคครับ อันนี้ผมก็ ใช้ <laughs> เครื่องไถนานะครับ ในการรองจานนะครับ มา เดี๋ยวเราจะผ่านะครับ ตรงนี้มันมันจะมีจุดที่มันเน่าอยู่นิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถ ใช้ช้อนเรานะตัดออกได้นะทุกคนนะนะครับ โอเคนั้นผ่าแนวนี้นะครับ โอ้ เรียบร้อยทุกคน นี่ครับหมูหอมหอมมากอะนะครับ หอมมากๆเลยทุกคน โอ้ นี่ครับ เวลาผ่าออกมาแล้วสวยนะครับ สวยงาม นี่ครับ สวยงามทุกคน อืม อ่ะโอเคนะครับ อันนี้จะเอาไปให้แม่นะทุกคนนะของผมก็จะกินอันนี้นะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาช้อนนะครับ เขาเรียกว่าเอาไส้ เอาเม็ดมันออกนะครับ ให้แม่เขาเอาไปตากแดดแล้วก็ เอาไป เพาะให้มันขึ้นใหม่ได้นะครับ นี่คือวิธีการกินนะครับ แล้วก็ เอาช้อนนั่นอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมจะใช้ช้อนตักกินนะครับทุกคน อ่า โอเค นี่นะครับ ก็ใส่ถ้วยเอาไว้นะครับ อันนี้จะเอาไปให้แม่นะครับ ตัวนี้ เราก็จะกินตัวนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมเบนกล้องนิดนึงนะครับ เอาละ โอเค อยู่กึ่งกลางแล้วเนาะนะครับ มาครับทุกคนครับ มากินแตงไทยหอมๆด้วยกัน กลิ่นมันหอมจริงๆนะฮะ ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยผมคงใส่น้ำตาล คงใส่น้ำกะทิไปแล้วแหละนะครับ แต่ตอนนี้กินเพื่อสุขภาพนะครับ อืม แตงลูกเนี้ย นะครับ ก็คือมันมันสุกเต็มที่ มันจะมีความนุ่มนะครับ หรือภาษาเขาเรียกอะไรนะ เนื้อมันออกร่วนๆใช่ไหม ทรายๆอะไรประมาณนี้ อืม โอ้โห อร่อยมากทุกคน นะครับ ก็ ไม่ไม่ได้กินบ่อยนะ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีขายเหมือนกันนะ กว่าจะหาเจอได้ก็ ต้องต้องไปดูตามร้านนะครับ นี่นะฮะ อืม อืม เยี่ยมไปเลย โอ้โห จะกินหมดไหมเนาะ ครึ่งเดียวนะครับ นี่ครึ่งเดียวนะเนี่ย นะครับ อืม อร่อยมากครับทุกคน มันมีความเย็นอยู่แล้วเนาะ มีความฉ่ำน้ำอยู่แล้วนะครับ คือกินแตงไทยก็คล้ายๆกินกับแตงโมนะ คล้ายๆกันแต่แตงโมมันฉ่ำอยู่แล้ว อันนั้นคือหวานครับ อันนี้มันหวานไหมหวานแต่มันไม่ได้หวานเหมือนแตงโมนะ ผมว่ามันมีความหวานแบบกลมกล่อมอะนะ แต่คนไทยอ่ะเขาชอบกินขนมหวาน ชอบใส่น้ำกะทิกัน อ่าจริงนะครับ ชอบใส่น้ำกะทิใส่น้ำตาลอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าได้น้ำตาลมันจะมีความหวานอร่อยแต่เขาคือผมอะลดน้ำหนักนะครับ อืม ก็โอเคนะครับ อืม ครึ่งลูกนี้บอกเลยว่าอิ่มเลยนะทุกคนนะ นะครับ อันนี้ให้แม่นะครับทุกคน แต่ผมนะซื้อมาสองลูก อีกลูกนึงอ่ะยังลูกเล็กอยู่ แต่ มันมันกินได้ไหมมันกินได้ครับ แต่มันยังไม่แบบ กลิ่นมันยังไม่หอมมากอ่ะนะครับ แต่ลูกนี้หอมเลยแหละนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็มีเสียงเขาตัดไม้นะครับ อาจจะเข้ามาในกล้องนะครับ อืม สุดยอดทุกคน อร่อยครับ แล้วก็อิ่มด้วยนะ รู้สึกอิ่มเลยนะ ถ้าเนื้อที่มันอยู่แรกๆที่เราตักไปอันแรกเลยนะ เหลืองๆอย่างเงี้ยจะอร่อยมากครับ ถ้าเนื้อที่มันอยู่ตรงใกล้ๆเปลือกแล้วอะมันจะไม่ค่อยหวานแล้วนะครับ แต่ก็กินได้นะครับ มันไม่ค่อยหวานแต่ก็กินได้ อืม โอ้โห ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าผมอิ่มมากเลยนะ แต่ว่ามันเหลืออีกประมาณสัก สามช้อนหรือสี่ช้อนนะ ก็เอาให้มันหมดทุกคน อืม ตรงนี้ ละมุนลิ้นมากเลยครับ นุ่ม ส่วนตรงไหนมันเนี่ย อ๋อ ส่วน ส่วนตรง ตรงที่ไม่ใช่ตรงเถามันนะ อยู่ตรงหัวมั้ง เขาเรียกหัวใช่ไหม ตรงนี้อร่อยครับ ถ้าเป็นตรงเถามันอะ ตรงตูดมันใช่ไหม มันจะแข็งแข็ง แต่ตรงปลายนี้ละมุนมาก อืม โอ้ เด็ดอะทุกคน ผมชอบครับ เนี่ย แตงไทยผมชอบกิน แต่จริงๆมันก็หากินยากเหมือนกัน ต้องเป็น หน้าของมันหรือ อ่า คนที่ปลูกแตงขายแล้วถึง ถึงจะได้เจอนะครับ อืม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราก็จะมาฟังนะครับ อ่า แมงกะบี้พูดถึงนะครับ วิธีการลดน้ำหนักแบบฉบับของแมงกะบี้ ถ้าใคร อ่า สนใจอยากรับฟัง เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ อืม โอ้ โอ้โห สุดยอด ทุกคน อิ่มมากๆเลยนะ จะบอกให้อิ่มมากนะครับ อันนี้ก็จะเอาไปให้แม่นะทุกคนนะ นะครับ เม็ดอันนี้ก็ เอาไปตากแดดให้มันแห้งก็สามารถเพาะได้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ